ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ พี่นินก็จะมาแกะพัสดุอีกหนึ่งพัสดุนะคะ ก็ขอโทษนะที่มันเป็นชุดเดิมก็คือประมาณว่าถ่าย 3 วิดีโอติดกันเลยวันนี้ก็คือ เป็นแพ็กเกจที่พี่นินรอมาค่อนข้างที่จะไม่นานมากนะ แต่ก็แบบประมาณว่าเราแบบอยากได้มากคือ เรียกได้ว่าพอเห็นขายปุ๊บรีบซื้อปั๊บเลยนะคะ เพราะเป็นสิ่งที่เรายังไม่เห็นในไทยนะ พัสดุนี้จะมีของที่ไม่มีในประเทศไทยอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะ ว่าจะเป็นอะไร ก็จะเป็นชิ้นนี้ค่ะ ซึ่งชิ้นนี้เนี่ยมีในประเทศไทยนะ พี่นินเคยเห็นอยู่หลายรอบแล้วนะคะ แต่ว่าพี่นินก็เหมือนกับว่าเรียกว่ายังไงดีล่ะ คือ เจอแล้วก็ แบบซื้อเลยดีกว่า ก็จะเป็น ยัมมี่ลูน่านะคะ เป็นอันนี้นะคะ เหมือนกับยัมมี่แบร์แต่ว่าทำร่วมกับลูน่าแฮปปี้นะคะ พี่นินเคยสั่งของกับเขาครั้งหนึ่งนะคะ นะ เดี๋ยวแกะออกมาให้ดูนะคะ นี่เลยนะคะโหน่ารักมากเลย แล้วกลิ่นหอมมาก กลิ่นเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งนินนึกไม่ออกนะคะ แต่ว่าหอมมากเลยนะคะ จะเป็นน้องแมวแบบนี้นะคะ ก็จะดูเหมือนกับ ยัมมี่แบร์นะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นลูน่ายัมมี่เนาะ น่ารักมาก ชอบมากเลยนะคะ ก็เลยสั่งมาก่อนเนาะ แล้วก็จะเป็นดวงจันทร์แบบนี้นะคะ กลิ่นหอมด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นกลิ่นอะไรอีกแล้วนะคะ แล้วก็ข้างในนะคะ ก็จะมี เป็นแท็กอะคริลิกนะคะ อะคริลิกแบบนี้นะคะจะเขียนว่ายัมมี่ลูน่านะคะ นี่ แล้วก็ข้างใน ไม่มีของแล้วเนาะ แล้วก็ ลักษณะแพ็กเกจนะคะ จะเป็นแบบนี้นะ นี่ ยัมมี่แบร์กับลูน่านะคะ จะเป็นแพ็กเกจเนาะทำเป็นครีมมี่แคนดี้ทำร่วมกับ คุณนี้มารู้อีกครั้งนะคะ นี่น่ารักมากๆเลยนะคะ ชิ้นนี้เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์และที่ไทยยังไม่เคยเห็นเลยนะ ว่ามันมีร้านไหนลงขายด้วยนะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่ ติดตาม IG ของคุณนิมารุจะเห็นลางๆ ไม่ได้เห็นชัด เพราะว่าคุณนิมารุไม่เคยเปิด wholesale และไม่เคย โปรโมทแบบชัดเจนบูมอะไรเงี้ยไม่เคยนะ แบบชัดโปรโมทแบบบูมอะไรเงี้ยไม่เคย คือทำนิดๆหน่อยๆก็คือจะเป็นนี่เลยค่ะ เป็นสตรอเบอรี่ กาแล็กซี่นะคะ ซึ่งแพ็กเกจมันแอบเปิดตรงนี้นิดนึงไม่เป็นไรนะคะ ก็จะเป็น กาแล็กซี่แบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นกาแล็กซี่ทั้งตัวเลยนะ เดี๋ยวนี้จะบีบให้ดู เนื้อแน่นมากอะ ความ slow ประมาณนี้เนาะ จะบอกว่าใครที่ประมาณว่านะคะ ใครที่ชอบเนื้อแน่นๆเนี่ยต้องถูกใจตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นกาแล็กซี่ทั้งลูกเลยนะคะ กลิ่นนะคะ ก็จะเป็นกลิ่นเหมือนมะลิค่ะ กลิ่นแจสมินอะไรแบบนี้นะ คือพี่นินเป็นคนที่ชอบนะคะ แล้วก็เก็บสตรอเบอรี่พูนิมารุแทบทุกรุ่นเลยนะคะ พี่นินก็ดีใจมากที่เก็บอันนี้ได้นะ Creamy Candy ในเว็บนะคะ มีอยู่แค่500ชิ้นเท่านั้นนะคะ และตอนนี้ก็ ยังไม่น่าจะหมดนะ จะต้องไปลองเช็คดูก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้นะจะเป็น tag ของเขานะคะ จะเรียกว่าตัวนี้ค่ะ Super Jumbo Galaxy Strawberry นะคะ ทำร่วมกับ Kawaii Squishy IND นะคะ มีอยู่ทั้งหมดแบบเดียวนั่นแหละ จะมีชื่อด้วยชื่อว่า Centerus Cosmo นะคะ แล้วก็จะมี tag เป็นแบบนี้ด้วยนะคะ นี่ ถ้าข้อมูลพี่นินผิดหรือยังไงมีร้านไหนเอามาขายนะคะ ช่วยบอกพี่นินด้วยแต่ว่าตัวนี้นะคะ จะมีที่ Creamy Candy แล้วก็ที่อินโดนีเซียนะคะ มีของแถมให้ด้วยนะคะ ก็จะเป็น อย่างแรกนะคะ จะเป็นถุงนะคะ ถุง Yummy Bear นะคะ นะ เอาไว้ใส่ของได้แล้วก็เป็นอีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็น มิ้นท์ช็อกโกแลตเกียววู สักอย่างหนึ่งไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร เดี๋ยวลองแกะดูนะคะ เป็นเหมือน crack นะคะ เป็นคุกกี้ crack ได้นะคะ ของเกียววูน่ารักมากๆเลยนะคะ แข็งเนาะ แต่ว่า crack นะคะ นี่ เป็นตัว crack ของเกียววูนะคะ อันนี้แถมฟรีนะ ไม่ได้สั่งนะคะ นี่จะเป็น ball chain นะคะ เล็กๆมาในถุงให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็หมดเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับของที่นินสั่งมาจาก Creamy Candy นะคะ ซึ่งก็ รู้สึกว่าจะยังไม่มีในประเทศไทยนะคะ หรือว่า อาจจะมีขายในอนาคตก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะสำหรับเจ้าตัว Galaxy นะคะสตรอเบอรี่อันนี้นะคะ ซึ่งก็ ถ้าใครมีเก็บไว้ในครอบครองนะคะ ก็ช่วยบอกพี่นินด้วยนะคะ พี่นินจะได้รู้ว่าข้อมูลพี่นินผิดเนาะก็ นะคะ ก็ยังไงวันนี้นะ พี่นินก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้พี่นินด้วยและไงวันนี้พี่นินก็ขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบาย